สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Ploy Chanel กันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มาจะทำคลิปสอนเออแป๊บนึงนะ ไอครั้งวิดีโอของเราใช่ไหมทุกคน อ่าแป๊บนึงนะ อันที่มันเป็นเกมนี้นะ เดี๋ยวเรา นี่ กดตรงนี้ คลิปเนี้ย คลิปเนี้ย มันจะมีแต่คนบอกว่า มันจะมีแต่คนบอกว่าเกมอะไรหรอ เกมอะไรหรออยากเล่นจัง เล่นไหนหรอ ใต้ลิงก์อันไหนชื่อเกมอะไรคะ วันนี้เราก็จะมาให้ดูนะคะทุกคน โอเคนะคะ อ่า ถ้าใครอยากได้เกมยันเดเระแบบนี้แบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ย อยากได้คลิปเอยอยากได้ เออเกมยันเดเระแบบเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดไลค์ไปรับชมกันเลย อ่ะ ก่อนแรกก็เห็นจะมีตรงชื่อที่มันตั้งชื่ออธิเอ่อ ตั้งชื่อโพสต์ว่าเล่นเกมคล้ายๆยันเดเระสวยมาก มีลิงก์ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดตรงนี้เลย โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงนะทุกคน ขอโทษที่มันทำให้ช้านะ เอ้า อ่า ก่อนแรกเราก็แป๊บนึงนะ ก่อนแรกเราก็กดไปตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนี่กดไปตรงนี้เลยนะ อ่ะกดเลย กดนะคะ แล้วก็มันจะมีลิงก์ให้อยู่นะคะ มันจะเป็นลิงก์แบบเนี้ย เดี๋ยวเราให้ดูนะ มันจะมีลิงก์แบบนี้นะคะทุกคน นี่ลิงก์นะ โอเคนะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามัน นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลย โอเค แล้วเราก็กดไปนะคะ กดเข้าไปเลย กดนะคะ กดเข้าไป อ่ะ พอมาหน้านี้นะคะ ให้เราก็กดคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงสีฟ้า แล้วก็กดดาวน์โหลดต่อไป กดนะคะ กดรายละเอียดนะคะ กดรายละเอียด โอเค แล้วก็จะมีไฟล์แบบนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดติดตั้งนะคะ แค่นี้ได้แล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ